สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ TRNTV คนอ่านข่าว บุ๋ม ปนัดดาช็อก ขอให้ทิดสมปองระวังคำพูด หลังเปิดใจเคยแอบชอบขณะห่มสบง บุ๋ม ปนัดดาพูดแล้วหลังจากที่สมปองเผยความในใจ แอบชอบเจ้าตัวในขณะบวช ซึ่งงานนี้ทางด้านของบุ๋ม ปนัดดาขอดึงสติและอยากให้ทิดสมปองระมัดระวังคำพูด เพราะทุกอย่างมันมีผลกระทบหมดจากกรณีที่ทิศสมปองหรืออดีตพระมหาสมปอง เผยเคยแอบรักบุ๋ม ปนัดดาตั้งแต่สมัยยังเป็นพระ ชอบที่เซ็กซี่แต่ไม่กล้ากดไลค์ ล่าสุดทางบุ๋ม ปนัดดาได้ให้สัมภาษณ์กับประเด็นเรื่องที่ทิศสมปองสารภาพกลางรายการว่าเคยแอบชอบสมัยยังเป็นพระสงฆ์ บุ๋ม ปนัดดายอมรับว่าตอนที่ได้ยินก็ช็อกมาก เพราะหากให้พูดกันตรงๆ มันเป็นเรื่องที่ไม่เหมาะสม เพราะยืนยันว่าเวลาเข้าวัดหรือต้องมีปฏิสัมพันธ์กับพระตนระมัดระวังตัวเองสูงมาก ทั้งเรื่องแต่งตัวเรียบร้อย และอยู่ในความสำรวมตลอดเวลา บุ๋ม ปนัดดาเผยต่อว่าตนก็ต้องขอบคุณสำหรับความรู้สึกที่มอบให้ แต่ตนมองว่าณเวลานั้นทิดสมปองคงจะรู้สึกปลื้มตนมากกว่า เพราะตนได้ไปช่วยปฐมพยาบาลให้กับคุณพ่อของเขา ซึ่งตอนนั้นทิศสมปองคงข่มอารมณ์ได้พอสมควร เพราะไม่ควรมายุ่มย่ามอะไรกับตนมากมาย ซึ่งตนก็ไม่รู้จะพูดอะไรมากไปกว่านี้แล้วตนพูดไม่ออก เพราะตนเป็นคนที่กลัวการทำบาปมาก สุดท้ายบุ๋ม ปนัดดาได้ฝากบอกทิดสมปองว่า ในฐานะพี่สาวคนหนึ่ง ก็อยากจะเตือนว่าหลังจากนี้เป็นต้นไป อยากจะให้ตั้งสติแล้วก็ระมัดระวังตัวในการที่จะพูดจะทำจะคิดอะไร เพราะทุกอย่างมันมีผลกระทบหมด โดยเฉพาะในโลกยุคใหม่ที่โซเชียลมันรุนแรงมาก แล้วก็อยากจะให้นำสิ่งที่ศึกษาทำมาใช้ประโยชน์ช่วยเหลือเด็กยุคใหม่ และเป็นตัวอย่างที่ดี เพราะทิดสมปองก็ถือว่าเป็นคนที่มีชื่อเสียง ขอขอบคุณข้อมูลจากคมชัดลึกบันเทิงออนไลน์ อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ และถ้าหากมีความคิดเห็นอย่างไร ก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ